Read Out Loud พอดแคสต์แก้เหงาเราอ่านให้ฟัง กลุ่มดาวคนคู่ Gemini กลุ่มดาวจักรราศีแทนเดือนมิถุนายน กลุ่มดาวคนคู่ Gemini ในภาษาละตินเรียกว่า Twins เป็นกลุ่มดาวในจักรราศีแทนเดือนมิถุนายนครับเรียกว่าราศีมิถุนอยู่ระหว่างกลุ่มดาววัวและกลุ่มดาวปูประกอบไปด้วยดาวที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอย่างน้อย8ดวงซึ่งชาวไทยเรียกกันว่ากลุ่มดาวโลงแต่นักดาราศาสตร์ชาวกรีกเห็นเป็นรูปฝาแฝดจากดาว2ดวงที่สว่างที่สุดจินตนาการว่าเป็นส่วนหัวของแฝดทั้งสองนามว่าคาสเตอร์และพอลักซ์ซึ่งตรงกับชื่อดาวฤกษ์ทั้งสองที่อยู่ส่วนหัวของฝาแฝดนั่นเองครับโดยที่ดวงอาทิตย์นั้นจะปรากฏอยู่ในบริเวณกลุ่มดาวคนคู่จำนวน30วันจากวันที่22มิถุนายนถึงวันที่21กรกฎาคมตามแผนที่ดาวสากลและสำหรับตำราโหราศาสตร์จะกำหนดให้เป็นวันที่15มิถุนายนถึง16กรกฎาคมใครที่หมั่นเช็คดวงอยู่เสมออาจจะคุ้นเคยกับช่วงวันของตำราโหราศาสตร์นี้ได้ครับ กลุ่มดาวคนคู่เป็นหนึ่งใน18กลุ่มดาวดั้งเดิมที่ถูกจารึกอยู่ในบันทึกของทอเลมีในช่วงศตวรรษที่2ครับซึ่งได้รับการสำรวจมาตั้งแต่ในยุคอารยธรรมแรกเริ่มของมนุษยชาติและยังถูกบันทึกอยู่ในคัมภีร์ฤคเวทหรือพระเวทของอินเดียเมื่อราว 3,500 ปีก่อนด้วยครับโดยทั้งในอารยธรรมตะวันออกและตะวันตกผู้คนเรียกขานกลุ่มดาวนี้ว่าดาวฝาแฝดหรือว่าทวินส์นั่นเองทั้งยังเป็นกลุ่มดาวสำคัญของนักเดินเรือเพราะเมื่อดวงอาทิตย์เคลื่อนสู่ราศีมิถุนก็ถือว่าเป็นหมายบ่งบอกถึงการสิ้นสุดฤดูหนาวทำให้เรือนั้นสามารถออกทะเลได้ บนเรือสมัยก่อนมักจะมีรูปปั้นและหิ้งบูชาเทพสององค์นี้เพื่อให้ชาวเรือนั้นอธิษฐานให้เดินทางโดยสวัสดิภาพราบรื่นปราศจากอุปสรรคทั้งปวงและตามท่าเรือต่างๆก็ยังมีรูปปั้นของเทพสององค์นี้ณสองฝั่งปากทางออกสู่ทะเลด้วยครับ ตามตำนานกรีกเล่าว่าสองพี่น้องคาสเตอร์และพอลลักซ์เป็นบุตรชายของราชินีเลดาแห่งเมืองสปาร์ตาทั้งคู่นั้นเป็นบุตรชายร่วมมารดาต่างบิดาเมื่อครั้งมหาเทพซุสราชาแห่งเทพเจ้าของชาวกรีกทรงแปลงร่างเป็นหงส์ลงมาหาราชินีเลดาพระมเหสีของราชาทินเดเรียสแห่งเมืองสปาร์ตา ราชินีเลดาทรงพระครรภ์และประสูติออกมาเป็นไข่สองฟองไข่ฟองหนึ่งมีเจ้าชายพอลลักซ์และเจ้าหญิงเฮเลนที่ทรงเกิดจากซุสส่วนไข่อีกฟองนั้นมีเจ้าชายคาสเตอร์และเจ้าหญิงไคลเทมเนสตราที่ทรงเกิดจากราชาทินเดเรียสดังนั้นพอลักซ์จึงเป็นครึ่งเทพครึ่งมนุษย์ส่วนคาสเตอร์เป็นเพียงคนธรรมดาเมื่อเติบโตขึ้นคาสเตอร์แฝดผู้พี่มีพรสวรรค์ในเรื่องศิลปะการต่อสู้ส่วนพอลักซ์แฝดผู้น้องมีความสามารถในการปราบม้าพยศ ทั้งสองเป็นผู้นำทัพสวรรค์ออกรบและได้รับชัยชนะทุกครั้ง เจ้าชายคาสเตอร์ทรงถูกศัตรูสังหาร เจ้าชายพอลักซ์จึงทรงอ้อนวอนร้องขอให้ซูสพระบิดาทรงช่วยเหลือเจ้าชายคาสเตอร์ให้ฟื้นคืนชีพ โดยเจ้าชายพอลักซ์ทรงยอมแลกกับความเป็นอมตะของพระองค์เอง ซูสเห็นถึงความผูกพันอันลึกซึ้งของพี่น้องคู่นี้ จึงนำพอลักซ์และคาสเตอร์ขึ้นสู่สวรรค์กลายเป็นกลุ่มดาวคนคู่บนท้องฟ้า ที่ทำให้พวกเขาสามารถอยู่เคียงคู่กันตลอดไปทำให้ชาวกรีกโรมันโดยเฉพาะในกลุ่มหมู่ทหารบกทหารเรือและนักรบทั้งหลาย ต่างก็บูชาและเคารพกลุ่มดาวนี้ด้วยความศรัทธาเพราะเปรียบเสมือนเป็นเทพเจ้าผู้คุ้มครองภัยอันตรายจากการทำสงคราม นอกจากตำนานเทพโรมันแล้ว ชาวโรมันบางกลุ่มก็ยังเชื่อว่าพอลักซ์และคาสเตอร์คือริมุสและโรมูรุสผู้ที่สร้างกรุงโรมเมื่อ 753 ปีก่อนคริสตกาล นอกจากนี้ชาวอาหรับเรียกดาวเด่นทั้งสองดวงนี้ว่าดาวฝาแฝดเช่นกันครับและยังเรียกว่าดาวนกยูงสองตัวด้วย ส่วนชาวอียิปต์นั้นถือว่าดาวสองดวงนี้คือเทพโฮรุสซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งดวงตะวัน ซึ่งนับเป็นความเชื่อที่เก่าแก่มาก ขณะที่ชาวเอสกิโมนั้นถือว่าดาวสองดวงนี้เป็นเสาหลักของกระท่อมอิกลูของตนที่ทำด้วยก้อนน้ำแข็ง ในตำราดาราศาสตร์ของอินเดียระบุถึงนักกษัตริย์ที่ 5 ว่าปุณระวรสุหรือผู้ประเสริฐทั้งสอง ซึ่งอยู่ภายใต้อิทธิพลของนางอาทิติเทพีแห่งท้องฟ้า ซึ่งนางนั้นเป็นมารดาของอาทิตย์ทั้ง 12 องค์ที่เวียนกันมาปรากฏในแต่ละเดือน ซึ่งแต่ละองค์นั้นต่างก็มีชื่อที่ต่างกันด้วยครับ จุดเริ่มต้นของตำนานนี้อาจเริ่มต้นขึ้นเมื่อ 4,000 ปีก่อนคริสตกาลเมื่อราศีมิถุนเริ่มเป็นเครื่องหมายของวสันตวิสุวัต คนไทยยังเรียกกลุ่มดาวคนคู่ว่าดาวโลงอีกด้วยครับ เนื่องจากว่าเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมคล้ายกับโลงศพ กลุ่มดาวคนคู่เป็นที่มาของชื่อเดือนมิถุนายน ซึ่งคำว่ามิถุนายนมาจากคำว่ามิถุนแปลว่าคนคู่ หรือคนสองคน ซึ่งความหมายก็เหมือนกับคำว่าเมถุนครับ กับคำว่าอายนที่แปลว่าการมาถึง ดังนั้นมิถุนายนจึงมีความหมายว่าดวงอาทิตย์ได้มาถึงกลุ่มดาวคนคู่ หรือราศีมิถุนนั่นเอง ดาวสว่างเด่นในกลุ่มดาวคนคู่ก็คือดาวพอลักซ์ที่สว่างที่สุดในกลุ่มดาวคนคู่ มีโชติมาตร 1.2 เป็นดาวที่อยู่ในช่วงดาวยักษ์แดง อยู่ห่างจากโลก 34 ปีแสง มีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ประมาณ 10 เท่า และดาวสว่างรองลงมาก็คือคาสเตอร์ ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดเป็นลำดับที่ 2 มีโชติมาตร 1.6 เป็นดาวในระบบดาวพหุ คือมีดาวฤกษ์ถึง 6 ดวง โคจรรอบกันและกัน ดวงที่เด่นที่สุดเห็นจะเป็นสีขาวน้ำเงิน ซึ่งอยู่ห่างจากโลกราว 52 ปีแสง วัตถุท้องฟ้าที่น่าสนใจในกลุ่มดาวคนคู่ เช่นกระจุกดาวเปิด M35 อยู่บริเวณเท้าของคาสเตอร์ ซึ่งไม่ค่อยสว่างมากนัก มีดาวฤกษ์เกิดใหม่รวมกลุ่มกันมากกว่า 200 ดวง และวัตถุที่มีความสวยงามและน่าสนใจก็คือเนบิวลาเอสกิโม ซึ่งเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์ ค้นพบโดยนักดาราศาสตร์วิลเลียมเฮอร์เซลในปี 1787 โดยลักษณะที่คล้ายกับใบหน้าของชาวเอสกิโมที่กำลังสวมเสื้อขนสัตว์อยู่ นักดาราศาสตร์จึงเรียกว่าเนบิวลาเอสกิโม ซึ่งมีระยะห่างจากโลกประมาณ 4,200 ปีแสงครับ มีโชติมาตร 10.1 ซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ว่าสามารถมองเห็นได้ด้วยกล้องโทรทัศน์ โดยเนบิวลาเอสกิโมนี้ถือเป็นตัวอย่างลักษณะบั้นปลายชีวิตของดาวฤกษ์มวลน้อย คือมีมวลใกล้เคียงกับดวงอาทิตย์ ซึ่งหากใครได้เห็นภาพเนบิวลาเอสกิโมหลังจากที่ดาวฤกษ์ผลักมวลสารออกจากตรงกลาง จะเหมือนกับว่าดาวระเบิดเห็นเป็นชั้นเหมือนฟองแก๊สขนาดใหญ่ ขณะที่ตรงกลางนั้นจะยุบลงเป็นดาวแคระขาวที่มีความหนาแน่นสูงกว่าดาวฤกษ์ปกติ เนบิวลาที่เห็นในลักษณะแบบนี้ นักดาราศาสตร์จึงเรียกว่าเนบิวลาดาวเคราะห์ ซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายของวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ มันจึงเป็นเนบิวลาที่นักดาราศาสตร์ให้ความสนใจที่จะได้ศึกษาวงจรของดาวฤกษ์ได้ดีเลยทีเดียวครับ ปรากฏการณ์ที่น่าสนใจที่เห็นได้บริเวณกลุ่มดาวคนคู่ทุกๆปี คือฝนดาวตกคนคู่ ซึ่งสามารถเห็นได้มากที่สุดในวันที่ 14 ธันวาคม อัตราดาวตก 120-150 ดวงต่อชั่วโมง โดยจะเห็นเป็นดาวตกพุ่งออกมาจากบริเวณกลุ่มดาวคนคู่ จุดกระจายหรือจุดศูนย์กลางอยู่ใกล้ดาวคลัสเตอร์ เป็นฝนดาวตกที่น่าดูสำหรับประเทศไทยเป็นอย่างมากครับ เนื่องจากว่าเป็นฤดูหนาว ท้องฟ้าแจ่มใส มีเมฆน้อย และมีดาวตกจำนวนมาก ทั้งยังมักมีดาวตกลูกไฟ สว่างใหญ่ จึงมีโอกาสได้เห็นฝนดาวตกได้ดีเลยทีเดียวครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวในหลากหลายมิติของเรื่องราวดาราศาสตร์ในเดือนมิถุนายนครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางดาราศาสตร์ วัฒนธรรม ตำนานกลุ่มดาวคนคู่ ซึ่งสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวของดาราศาสตร์หรือโหราศาสตร์ที่มักจะอยู่คู่กันอยู่เสมอ ต่อจากนี้ไปครับ การติดตามข้อมูลเกี่ยวกับดาว หรือว่าราศีจะได้มีความพิเศษและน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ จาก NSM Science Magazine สื่อเพื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชน